สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาคาดการณ์ 11 นักเตะ Player of the Week จะมีใครกันบ้างครับ 11 คนน่าสนใจแค่ไหนครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ มาฮะเริ่มที่คนแรกครับเบนิเตสครับ เป็นผู้รักษาประตูครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูครับ overall เนี่ยถ้ามาจริงน่าจะตันอยู่ที่ 93 ครับ คนนี้เซฟไป 7 ครั้งครับอย่างเหนียว คนที่ 2 ครับมาที่กองหลังกันบ้างครับ การลูลูครับของ AC มิลานครับ ตำแหน่ง RB ถ้ามาจริงน่าจะตันอยู่ที่ 97 ครับ ยิงไป 1 ประตูคนนี้ ต่อมาฮะคนที่ 3 เป็นกองหลังอีกคนหนึ่งครับ มาดริดนะฮะคนนี้ถ้ามาจริงน่าจะตัน 95 ครับ คนนี้มีผลงานจ่ายไป 1 ครับทำไป1แอสซิสต์อย่างสวยงามนะฮะ ต่อมาฮะคนที่ 4 ขยับมาที่กองกลางกันบ้างครับตำแหน่ง DMF ครับคนนี้ปาเลเดสครับ ถ้ามาจริงๆ น่าจะตันอยู่ที่ 96 นะฮะ คนนี้ก็มีผลงานครับยิงไป 1 ประตูครับทำให้ปารีสเนี่ยชนะไป 3-0 นะฮะ กองกลางคนต่อมาฮะ คนที่ 5 โทมัส ปาเต้ คนนี้ตำแหน่ง DMF ครับ จากอาร์เซนอล โอ้โห ช่วงนี้อาร์เซนอลอย่างเดือดนะฮะ ถ้าคนนี้มาจริงน่าจะตันอยู่ที่ 96 เลยฮะทำผลงานยิงไป 1 ประตูนะครับ โทมัส ปาเต้ คนต่อมาฮะยังอยู่ที่กองกลางครับไบอันคาเฟนแบ็กครับ คนนี้ถ้ามาจริงตำแหน่ง CMF นี่น่าจะตันอยู่ที่ 96 นะฮะแม่เด็กจากอาแจกนี่เก่งกันทุกคนเลยฮะ ยิงไป 1 แล้วก็แอสซิสต์ไป 2 ครับอย่างสวย ต่อมาฮะคนที่ 7 โอซิมเฮมคนนี้กองหน้าจากนาโปลีครับถ้ามาจริงน่าจะตันอยู่ที่ 97 ครับทำผลงานยิงไป 2 ประตูครับเด็กคนนี้ยังเดือดแน่นอนครับจากนาโปลี ต่อมาฮะคนที่ 8 อัลบาโรโมราตาถ้ามาจริงน่าจะตันอยู่ที่ 97 ครับทำผลงานยิงไป 2 ประตูครับโอ้โหอย่างเดือดอย่างเท่นะฮะคนต่อมาฮะคนที่ 9 ฟารันตอเรสจากบาร์เซโลนาแน่นอนครับจากบาร์เซโลนาเนี่ยถ้าฟอร์มดีต้องมาอยู่แล้วครับคนนี้กดไป 2 เม็ดครับฟารันตอเรสถ้ามาจริงน่าจะตัน 98 นะฮะตำแหน่ง RWF ต่อมาฮะคนที่ 10 ตำแหน่ง CF คาริมเบนเซม่าคนนี้แรงอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อคืนก็จัดไป 2 เม็ดแล้วจ่ายไป 1 ครับเบนเซม่าเดือดมากๆครับช่วงนี้ ของมาดริดเนี่ยไม่เบนเซม่าก็เวเนซิอุสจูเนียร์แต่ส่วนตัวคิดว่าเบนเซม่าน่าจะมามากกว่านะครับ ต่อมาฮะคนสุดท้ายไม่มีคนนี้ไม่ได้ครับคริสเตียโนโรนัลโดตำแหน่ง CF มาเป็น Player of the Week ในร่างแมนยูนี่ครั้งแรกครับ ถ้ามาจริงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ 100 นะ กดไป 3 เม็ดครับคริสเตียโนโรนัลโด นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับ หากท่านชอบอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ